ครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้คน อ่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งการ ขุดมันนะครับเด้อสิมาเบิ่งงามมันงามของ ผู้ใหญ่บ้านนางงามเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย อ่าครับก็มาเบิ่ง การขุดมันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขุดมันคือเก่าล่ะครับ ขุดมัน ราคามันเท่าไหร่พ่อใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้สองบาทสิบห้าตังค์มื้อนี้
อ่าตัว ใครตัวนี้
เจ้าของร้านมันเพิ่นว่าย่านฝนตกห่ำว่าซั่น มื้อก่อนสองบาทเศร้าอยู่
ฟะ
มื้อนี้เหลือสองบาทสิบห้า
<laughs> เออเออก็ยังใครอยู่มันก็มีแต่ห้วยไง พนักงานก็บออกจากรถเลยพนักงานก็ได้ ออกมาในที่ล่ะ เออพนักงานก็โอ้ย
มาลงมาพอสิเลื่อนรถไป
คุณมันเพิ่นก็มีแต่ห้วยไงครับบ่ พูดนะ เบิ่งดูดูดูโอ้ยมันหัวใหญ่แห้ง คุณผู้บ่าวแม่นจัดการเลยคุย มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆโอ้ยรถเหยียบซะเนาะบาดนี้เนาะ
อ้อมันหัวใหญ่หันให้เราเบิ่งแน่
เออย่อย่อย่อขึ้นมาย่อขึ้นมา
หามยกปืน
คุณน่ะมีแต่หัวใหญ่
เออ
ปาดโถโถคักคักคัก
มามาพี่น้องมาเก็บมันซอยกันมา
มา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 
มันใหญ่ๆนี่
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยปีนี้บ่มีเงินซื้อ มันอินทรีย์ ทั้งหญ้าทั้งยุงสนั่นอยู่น้ำกันนี่
ราคาดีโพดดีล็อกปีนี่ มีแต่หัวใหญ่อยู่ คุณน่ะเก็บผู้เดียวบ่ทั้งนั้นน่ะมาผิดแท้ที่
คนเดียว
อ่าพี่หลอกหลอกได้
มาปิงมามา
ฮะ <laughs>
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเบิ่งกะโลดนี่หัวมันนี่ สนใจแล้วมาติดต่อเอา มีหลายเก็บไว้หลายอยู่ลำมันนั่น ลำละสองบาท
ฟังเด้อพี่น้องราคาลำมันก็ถืออยู่ปีนี้ ปีกายนี่สามบาทได้น้องพยาบาลเนาะ
แม่น ปิดก็ง่ายครับนี่บ่ได้ใส่ผ้าใส่หยังเลยนี่ หักพวดพวดเอาโลดสบายครับ
อยู่มาบ่ใส่ผ้าเว้ย
<laughs>
ทั้งเมียน้ำพันปอกปอกอยู่มาบ่ใส่ผ้า
บ่อนได้พอเถียวแม่นบ่นี่
บ่
เออเอา โอ้สิได้หลายเถียวแล้วคันว่าซั่น สิเต็ม
สามร่องเนี่ยน่ะ สามร่องแถวข้าง
พี่กายนี่จักตันให้นี่ พี่พี่กายนี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้
ปีกายนี่บ่ได้ได้ได้สิบแปดตันบ่ปีกาย ปีก่อนๆนั่นได้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ปีนี้สามสิบย่านบ่อยู่อยู่ คือจังหนาคือจังหัวใหญ่
สันว่าสันได้เห็น
ฮะ
มันบ่มีในทางพูด มีแต่นี่เด้
ปีนเก่งเป้าเล่น
มาแล้วมากันได้ติ ยกให้อ้าย
ยกยกยก เบิ่งสิพาย่างเบิ่งบัดทีนี้ มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆ โอ้คักคักคัก มันอินทรีย์เพิ่นครับพี่น้อง แม่นเบิดมัน ของผู้ขาเนี่ยมีแต่ หญ้าปล่อยถิ่มซ้ำ เออ พาเบิ่งโอ้ย เพิ่นสิได้หลายตันอยู่เพิ่นคาดว่าสิได้ สามสิบตันอยู่นะตัวนี้บ่หลายไร่เด้ สองไร่ เศษๆนี่แหละคือ ทางนี้ก็แม่นแม่นเบิดมัน เอาสิพาย่างเบิ่งพี่น้องเลย แต่ว่าไข่ก็เฮ็ดหน้าเด้ หน้าไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งมันสิได้พอ บ่พอสิบสอบนะไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็สิห้าหกสอบเนาะคันแม่น ใส่รถเกี่ยว คันเฮ็ดเป็นมันผัดได้หลาย ต้นทุนก็ต่ำ แต่ว่าคุมื้อแถวบ้านนี่มันอยากเพิ่นอยากลิ มัน ลิให้หน้าถิ่มไปในหลายแหละ อ่า พ่อใหญ่กำกับเทิงผัวเทิงเมียเอาแต่เงิน อืม
เอาแล้ว ย้อนบ่ได้ซื้อ
<laughs> อ่า
ถ้าได้ฮอดเฮือนช่วยเบิดเลย เฮ็ดอาหารมื้อนั้นบ่ทันได้ฮอดเฮือน เบิดก่อน
โอ้ย แม่นเบิดพี่น้องมันท่านนี่ก็แม่น อ่าคัน เบิ่งหุ่นเพิ่นเจ้าของเพิ่นสิว่าแถวมันใหญ่ว่าซั่นเบิ่งสิย่างพาย่างมาเบิ่งพี่น้อง ยังสิสอนย่างนำซั่นบ่คือมีอันนั้น มีแต่มันเบิดแถวนี้พี่น้องเพิ่นปลูกมันส่วนใหญ่บ้านนางามนี่ สิปลูกมันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลย ใครอยู่เศรษฐกิจก็ดี มีแต่มีแต่มันเบิดละแถวนี้ ไปทางไหนก็มีแต่ไฮ่มัน อ้าวคันมักคลิปนี้จังใดก็กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับเด้อ เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ